คืนนี้ คุณจะได้พบกับเรื่องราวของความรักและความเสียสละ Mae Noon และ Win ต้องต่อสู้กับความมืดและความชั่วร้าย จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อศัตรูเข้ามาใกล้ ใครจะรอดและใครจะเสียสละเพื่อคนที่รัก คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ความจริงทั้งหมด Mae Noon เดินอยู่บนถนนเล็กๆของเมือง Kalasins สายลมร้อนพัดผ่านหน้าของเธอ เสียงจักรยานยนต์ดังแว่วมาไกลๆ เธอจับมือของ Win ลูกชายวัย ยี่สิบห้า ปีแน่น หัวใจของเธอสั่นระริก ไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นเพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น Win มองไปรอบๆ ตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวล บ้านไม้เก่าที่อยู่ตรงมุมถนนเหมือนซ่อนความลับ กลิ่นธูปและดอกไม้ลอยมากับสายลม แม่รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง เมื่อเดินเข้าไปใกล้บ้าน เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนใครบางคนกำลังเรียกชื่อของเธอ หัวใจของแม่เต้นแรงขึ้น Win ยืนอยู่ข้างๆพร้อมกับความสงสัย เสียงกริ่งดังขึ้น ประตูไม้เก่าเปิดออกเอง ภายในมืดสนิท แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างเก่าทำให้เกิดเงาที่สั่นไหว แม่จับมือ Win แน่นขึ้น ความกลัวและความรักประสานกัน ทันใดนั้น สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น Win ถูกดึงเข้าไปข้างใน แม่พยายามตะโกน แต่เสียงเธอถูกกลืนหายไปกับความมืด หัวใจของแม่เจ็บปวด เธอต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว แม่ใช้ชีวิตของตัวเองเป็นเดิมพัน เธอวิ่งเข้าไปช่วยลูกชาย ร่างของเธอชนเข้ากับกำแพงเก่า ฝุ่นและกลิ่นไม้ไม่ลอยขึ้นมา Win มองแม่ด้วยน้ำตา ความรักของแม่และลูกชายปรากฏชัดเจน จากนั้น แม่เห็นชายลึกลับยืนอยู่มุมห้อง สายตาของเขาเย็นชาและเต็มไปด้วยความโกรธ แม่รู้ทันทีว่าเขาต้องการทำร้าย Win แต่เธอไม่ยอม เธอใช้ความกล้าหาญทั้งหมดปกป้องลูก Win ร้องเรียกแม่ด้วยเสียงแผ่ว แต่แม่ยังคงยืนหยัด ความตึงเครียดในอากาศเหมือนกำลังระเบิด กลิ่นธูปและไม้เก่าเข้ามาผสมกับความกลัว ทุกวินาทีช่างยาวนานและเจ็บปวด ชายลึกลับยิ้มอย่างเย็นชา แม่รู้ว่าเขาต้องการแก้แค้น เธอจ้องตาเขาอย่างไม่หวั่นไหว และตัดสินใจที่จะไม่ยอมให้ความชั่วร้ายชนะ เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ Win พยายามช่วยแม่ แต่แม่บอกให้เขาถอย เธอคือเกราะป้องกันสุดท้าย ความรักความเสียสละและความกล้าหาญของแม่จะปกป้องลูก Win รู้สึกถึงความอบอุ่นและความเศร้าปนกัน เขาเห็นแม่ของเขายืนอยู่ท่ามกลางความมืด หัวใจของเขาเจ็บปวด แต่เขารู้ว่าแม่ของเขาพร้อมที่จะสละทุกอย่าง เรื่องราวของแม่และ Win ยังไม่จบ ความรักและความซื่อสัตย์ของพวกเขาจะถูกทดสอบอีกครั้ง และความลับของเมือง Kalasins ก็รอคอยการเปิดเผย Mae Noon และ Win ยืนอยู่หน้าประตูไม้เก่า หัวใจของแม่เต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา สายลมพัดแรงขึ้น ใบไม้และฝุ่นลอยขึ้นมาในอากาศ เสียงกริ่งดังแว่วๆเหมือนเรียกชื่อของเธออีกครั้ง Win ยืนตัวแข็ง เขารู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล กลิ่นไม้ไหม้และธูปคลุ้งเข้าจมูก เงามืดเคลื่อนไหวในมุมห้อง เหมือนมีใครบางคนซ่อนอยู่และจับตามองทุกก้าว แม่เอื้อมมือไปจับแขน Win อย่าขยับนะ เสียงของแม่สั่นเครือแต่มั่นคง Win รู้สึกถึงความอบอุ่นและความกลัวปนกัน ทั้งสองคนก้าวเข้าไปข้างในอย่างช้าๆ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากชั้นบน ทุกก้าวหนักแน่นและเย็นชา แม่ได้ยินเสียงกระซิบที่คล้ายกับชื่อของ Win ร่างกายของเธอสั่นระริก ความตึงเครียดเหมือนจะกัดกินทุกลมหายใจ แม่หยุดและชี้ไปยังมุมห้อง ชายลึกลับยืนอยู่ตรงนั้น สายตาของเขาเย็นชาและเต็มไปด้วยความแค้น มือของเขาสะบัดคล้ายกำลังเตรียมโจมตี แม่รู้ทันทีว่าอันตรายใกล้เข้ามาแล้ว Win พยายามก้าวไปหาแม่ แต่แม่ส่ายหน้า อยู่ตรงนี้ฉันจัดการเอง ความกล้าและความรักผสมกัน แม่ดันตัวเองไปขวางชายลึกลับ กลิ่นไม้ไหม้และธูปทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น ชายลึกลับขยับเข้ามา ร่างของเขาใหญ่และน่ากลัว เสียงหัวเราะเย็นชาก้องในห้องมืด แม่ยืนหยัดแม้หัวใจสั่นระริก ความรักและการเสียสละของแม่เป็นเกราะป้องกัน Win มองแม่ด้วยน้ำตา เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดและความหวาดกลัว แต่ก็รู้ว่าความกล้าหาญของแม่จะไม่ยอมแพ้ ทุกวินาทีเหมือนถูกลากยาวออกไป เงามืดและฝุ่นคลุ้งเต็มห้อง และเสียงฝีเท้ายังคงเข้าใกล้ แม่หายใจลึก แล้วก้าวไปอีกครั้ง ชายลึกลับหยุดนิ่ง ความตึงเครียดแทบจะแตกกระจาย Win รู้สึกถึงความอบอุ่นและความเศร้าในเวลาเดียวกัน ทุกอย่างเงียบลงชั่วขณะ ก่อนที่พายุความตึงเครียดจะระเบิดอีกครั้ง Mae Noon หายใจลึก เธอรู้สึกถึงความร้อนและความชื้นที่เกาะผิว สายลมพัดแรงจนฝุ่นและใบไม้ปั่นป่วน Win ยืนอยู่ข้างๆ มือของเขาจับมือแม่แน่น แต่ความหวาดกลัวเริ่มเกาะกุมหัวใจ ทันใดนั้น เงามืดเคลื่อนไหวอีกครั้ง เสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนเรียกชื่อของ Win Win ออกไปไม่ได้ แม่รู้ทันทีว่าชายลึกลับกำลังวางแผนบางอย่าง เธอต้องคิดเร็ว แม่ก้าวเข้าไปขวางอีกครั้ง ร่างของเธอสั่นแต่สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ชายลึกลับยิ้มเย็นชา มือของเขาสะบัดเหมือนเตรียมโจมตี กลิ่นไม้เก่าและธูปคลุ้งเข้ามาในจมูก หัวใจของแม่เต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด Win อยากจะช่วยแม่ แต่แม่ส่ายหน้า อย่ามาใกล้ฉันปกป้องลูกเอง คำพูดของแม่เต็มไปด้วยความรักและความเสียสละ Win เห็นน้ำตาของแม่หยดลง หัวใจเขาเจ็บปวดแต่ก็เต็มไปด้วยความศรัทธา ชายลึกลับก้าวเข้ามาใกล้ แต่แม่ไม่ถอย เธอหยุดและยืนตรงกลางห้อง สายตาของเธอเฉียบขาด ความรักและความกล้าหาญของแม่เปล่งประกาย เหมือนเป็นเกราะป้องกัน Win จากอันตราย ทันใดนั้น เสียงกระจกแตกดังลั่น ชิ้นกระจกหล่นลงพื้น แสงแดดสะท้อนทำให้เกิดเงาสั่นไหว ชายลึกลับยิ้มเย็นชา เหมือนรู้ว่าแม่ไม่สามารถยอมแพ้ได้ง่ายๆ หัวใจของแม่สั่นแต่เธอไม่ถอย Win จับมือแม่แน่นขึ้น ทั้งสองรู้สึกถึงแรงดึงดูดของความตึงเครียด ฝุ่นและกลิ่นไม้ไม่คลุ้งเต็มห้อง ทุกวินาทีช่างยาวนานและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แม่เริ่มร้องเรียกชื่อ Win เบาๆ เพื่อให้ลูกสงบใจและเชื่อมั่นในตัวเธอ ชายลึกลับจ้องตาแม่ และพูดเสียงเย็น แกคิดว่าจะปกป้องลูกได้เหรอ แม่จ้องกลับ ความรักของแม่ไม่มีวันแพ้ความชั่วร้าย Win มองแม่ด้วยน้ำตา ความอบอุ่นและความกล้าหาญของแม่ชัดเจน แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ชายลึกลับถอยไปด้านหลัง เหมือนกำลังวางแผนโจมตีใหม่ แม่รู้ทันทีว่าเวลาของพวกเขาเหลือน้อย เธอต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว สายลมแรงพัดฝุ่นเข้าตาแม่และ Win แต่แม่ไม่ยอมแพ้ แม่ใช้มือผลักชายลึกลับออก แรงของแม่เต็มไปด้วยความรักและความโกรธ ชายลึกลับสะดุดและล้มลง เสียงดังของร่างกระแทกพื้นทำให้ทั้งห้องสั่น Win วิ่งเข้าไปหาแม่ น้ำตาของเขาไหลไม่หยุด แม่ยิ้มและกอดเขาแน่น ทั้งสองรู้สึกถึงความผูกพันที่ไม่อาจทำลายได้ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้อีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเสียงตำรวจจากเมือง Kalasins ชายลึกลับถูกจับกุมทันที แม่และ Win ปล่อยใจโล่งใจ ความกลัวค่อยๆจางลง แต่หัวใจยังคงเต้นแรง แม่และ Win เดินออกจากบ้านไม้เก่า แสงแดดส่องลงมาบนถนน ฝุ่นและใบไม้ลอยตามสายลม แต่ความรักของแม่และลูกชายชัดเจน แม่หันไปมอง Win เราจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายเราอีก Win พยักหน้า ทั้งสองก้าวเดินไปด้วยกัน พร้อมกับความทรงจำและความรักที่ไม่อาจลบเลือน ในเมือง Kalasins เรื่องราวของแม่และ Win กลายเป็นบทเรียน ความรักความเสียสละและความกล้าหาญสามารถเอาชนะความชั่วร้ายได้ ทุกคนในชุมชนเล่าขานถึงความกล้าหาญของ Mae Noon และ Win ยังคงเก็บความอบอุ่นของแม่ไว้ในใจ แต่ความลึกลับยังไม่จบ เสียงกระซิบบางอย่างยังคงก้องในความทรงจำ สายลมพัดผ่านถนนเก่า เหมือนกำลังเตือนให้ระวัง แม่และ Win รู้ว่าแม้พายุจะผ่านไป ชีวิตและความรักยังคงต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจน คือความรักและความเสียสละของแม่ จะคงอยู่ในใจของ Win ตลอดไป และเรื่องราวของพวกเขา ยังคงถูกเล่าขานต่อไปในเมือง Kalasins เป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ความรักและความกล้าหาญ ทุกลมหายใจและทุกความรู้สึกเต็มไปด้วยความผูกพัน ที่ไม่มีอะไรทำลายได้ หลังจากเหตุการณ์รุนแรงผ่านไป แม่และ Win ยืนอยู่บนถนนเล็กๆของเมือง Kalasins ลมหายใจของทั้งสองยังสั่นแรง แต่หัวใจเต็มไปด้วยความโล่งใจ สายลมพัดพากลิ่นไม้เก่าและธูปลอยมากับอากาศ ทุกอย่างเหมือนกลับมาสู่ความสงบ แม่มองไปยังบ้านไม้เก่า รอยแตกบนประตูและหน้าต่างบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมด Win ยืนข้างแม่ น้ำตายังคงไหล แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความรักและความศรัทธา เขาเข้าใจแล้วว่าแม่ของเขาพร้อมจะเสียสละทุกอย่างเพื่อเขา เสียงเด็กๆเล่นอยู่ใกล้ๆทำให้บรรยากาศอบอุ่นขึ้น แม่ยิ้มและลูบหัว Win เบาๆ ชีวิตต้องเดินต่อไปนะลูก Win พยักหน้า เขารู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัย แม้โลกภายนอกจะเต็มไปด้วยความลึกลับและอันตราย แต่ใจลึกๆของแม่ยังคงระแวง เธอรู้ว่าเหตุการณ์นี้อาจไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ชายลึกลับอาจกลับมาอีก แต่แม่มั่นใจ เธอพร้อมเผชิญทุกสิ่งเพื่อปกป้องลูก ความรักและความเสียสละของแม่เป็นอาวุธที่ไม่มีใครทำลายได้ ในวันต่อมา Win และแม่เดินทางไปยังวัดเก่าในเมือง Kalasins เพื่อสวดมนต์และขอพร กลิ่นธูปและดอกไม้คลุ้งไปทั่วบริเวณ แม่อธิษฐานเงียบๆ ขอให้ความรักและความผูกพันของพวกเขาแข็งแรงยิ่งขึ้น Win ยืนอยู่ข้างแม่ ทั้งสองรู้สึกถึงความสงบและความเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมไทย ทันใดนั้น เสียงแปลกๆดังขึ้นจากห้องเก็บของของวัด แม่และ Win หันไปมอง เงามืดอีกครั้งเคลื่อนเข้ามา หัวใจของแม่เต้นแรง แต่ครั้งนี้เธอพร้อมรับมือ ความกล้าและความรักในหัวใจแม่เปล่งประกาย Win ก้าวไปข้างหน้า แม่ระวัง แต่แม่ยิ้ม ลูกอยู่ข้างแม่ฉันจะจัดการเอง ทั้งสองยืนหยัดท่ามกลางความมืด สายตาของแม่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความรัก เธอรู้ว่าแม้โลกนี้เต็มไปด้วยอันตราย ความรักและความเสียสละจะนำทางพวกเขา ชายลึกลับก้าวเข้ามาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แม่ไม่หวาดกลัว เธอใช้พลังทั้งหมดป้องกันลูก แรงของแม่ทำให้ชายลึกลับสะดุ้ง Win เห็นแม่เต็มไปด้วยความกล้าหาญ น้ำตาของเขาไหลไม่หยุด เขาเข้าใจว่าความรักของแม่แข็งแกร่งที่สุด จากนั้น เสียงฝีเท้าของตำรวจดังขึ้นอีกครั้ง ชายลึกลับถูกจับกุมและถูกนำตัวออกไป แม่และ Win ถอนหายใจโล่งใจ แต่ความตึงเครียดยังคงอยู่ในใจ พวกเขารู้ว่าโลกนี้ยังเต็มไปด้วยความลึกลับ และต้องพร้อมเผชิญทุกสถานการณ์ หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมด แม่และ Win กลับบ้าน บ้านไม้เก่าเต็มไปด้วยความทรงจำ ทั้งความกลัวความรักและความเสียสละ Win หันไปมองแม่ ขอบคุณแม่ แม่ยิ้มและลูบหัวลูก เราจะอยู่ด้วยกันเสมอ ทั้งสองรู้สึกถึงความผูกพันที่ไม่มีวันแตกสลาย ชีวิตของพวกเขาในเมือง Kalasins กลับมาสู่ความสงบ แต่ความรักและความเสียสละของแม่ยังคงอยู่ เรื่องราวของ Mae Noon และ Win กลายเป็นบทเรียนสำหรับทุกคน สอนให้รู้ว่าความรักความกล้าและความซื่อสัตย์สำคัญที่สุด แม้จะเผชิญกับความมืดและอันตราย ความรักของแม่สามารถเอาชนะทุกสิ่ง ในวันหนึ่ง Win ยืนอยู่ริมแม่น้ำ Kalasins เขามองไปยังท้องฟ้า จำทุกบทเรียนที่แม่สอน ความรักความเสียสละและความกล้าหาญ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความทรงจำและความอบอุ่น เขารู้ว่าแม่จะอยู่ข้างเขาตลอดไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม และเรื่องราวยังไม่จบ เงามืดบางอย่างอาจยังอยู่ แต่แม่และ Win พร้อมเผชิญทุกความท้าทาย พวกเขารู้ว่าความรักและความกล้าหาญจะนำทางพวกเขาไปสู่ความสงบ ในเมือง Kalasins แห่งนี้ ความรักและความเสียสละจะคงอยู่ตลอดไป แสงแดดส่องลอดผ่านใบไม้ Mae Noon และ Win เดินอยู่ริมถนนในเมือง Kalasins หัวใจทั้งสองยังเต้นแรงจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา แต่ความสงบเริ่มเข้ามาแทนที่ความตึงเครียด สายลมพัดเบาๆพัดเอากลิ่นดอกไม้และฝุ่นไม้เก่า ทั้งสองรู้สึกถึงความสงบและอบอุ่น แม่มองไปยังท้องฟ้า เธอยิ้มอย่างเบาๆ ทุกอย่างผ่านไปแล้วลูก Win พยักหน้า น้ำตายังคงไหลแต่เป็นน้ำตาแห่งความรักและความโล่งใจ เขาเข้าใจแล้วว่าแม่ของเขาพร้อมจะเสียสละทุกอย่างเพื่อเขา พวกเขาเดินไปตามถนนแคบๆของเมือง ผู้คนทักทายและส่งรอยยิ้มให้ เสียงเด็กๆเล่นอยู่ใกล้ๆทำให้บรรยากาศอบอุ่นขึ้น แม่ลูบหัว Win เบาๆ ชีวิตต้องเดินต่อไปนะลูก Win จับมือแม่แน่น เขารู้สึกถึงความอบอุ่นและความมั่นคง จากนั้น แม่พา Win ไปยังวัดเก่า วัดที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบและกลิ่นธูป พวกเขาสวดมนต์และถวายดอกไม้ แม่อธิษฐานให้ความรักและความผูกพันของพวกเขาแข็งแรงยิ่งขึ้น Win ยืนอยู่ข้างแม่ รับรู้ถึงความสงบและการเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมไทย หลังจากสวดมนต์ แม่และ Win นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แสงแดดลอดผ่านกิ่งไม้ สร้างเงาสลับกับพื้น แม่ยิ้มและหันไปมองลูก เราได้เรียนรู้สิ่งสำคัญแล้วลูก Win ถาม อะไรเหรอแม่ แม่ตอบเสียงนุ่ม ความรักและความเสียสละสามารถเอาชนะทุกอุปสรรค Win เงียบไป เขารับรู้ถึงความจริงนั้น ความรักของแม่ชัดเจนในทุกสายตาทุกสัมผัส แม่ลูบหัวเขาอีกครั้ง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตเราจะอยู่ด้วยกันเสมอ ทั้งสองยิ้มให้กัน ความอบอุ่นและความผูกพันล้อมรอบพวกเขา วันเวลาผ่านไป แม่และ Win กลับบ้านไม้เก่าของพวกเขา บ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ทั้งความหวาดกลัวความรักและความเสียสละ Win นั่งลงที่มุมบ้าน จ้องไปยังกรอบรูปเก่า รูปแม่และเขายืนอยู่หน้าวัด เขาเข้าใจแล้วว่าชีวิตและความรักมีค่าเพียงใด แม่ลุกขึ้น จัดบ้านให้เรียบร้อย ทุกสิ่งเหมือนกลับมาสู่ความสงบ แต่เธอรู้ว่าโลกนี้ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ชายลึกลับอาจไม่ปรากฏอีก แต่แม่และ Win พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ ความรักและความกล้าหาญของแม่จะเป็นแรงนำทาง คืนหนึ่ง พวกเขานั่งอยู่ริมแม่น้ำ Kalasins น้ำไหลเอื่อยๆ สะท้อนแสงจันทร์และดวงดาว Win เงยหน้ามองฟ้า คิดถึงทุกบทเรียนและทุกความทรงจำ เขารู้ว่าแม่จะอยู่ข้างเขาตลอดไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แม่มองลูกชาย ลูกพร้อมสำหรับชีวิตแล้วใช่ไหม Win พยักหน้า หัวใจเต็มไปด้วยความมั่นคง ความรักของแม่ทำให้เขาแข็งแกร่ง ทั้งสองนั่งเงียบๆ ปล่อยให้ลมเย็นพัดผ่าน และฟังเสียงน้ำไหลเอื่อยๆ เช้าวันรุ่งขึ้น แม่และ Win ตื่นแต่เช้า แสงแดดส่องผ่านหน้าต่าง อบอุ่นและสดใส พวกเขาออกไปเดินเล่นในตลาดเก่า ผู้คนทักทายด้วยรอยยิ้ม กลิ่นอาหารและดอกไม้คลุ้งไปทั่ว บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขสงบ ระหว่างเดิน Win หันไปมองแม่ แม่ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง แม่ยิ้มและลูบหัวลูก เราจะอยู่ด้วยกันเสมอไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร Win รู้สึกถึงความรักความอบอุ่นและความปลอดภัย ชีวิตของเขาและแม่เต็มไปด้วยความทรงจำและความผูกพัน ช่วงบ่าย พวกเขาไปยังสวนสาธารณะ นั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ ฟังเสียงนกร้องและลมพัด แม่หันไปมองลูกชายอีกครั้ง ความรักความเสียสละและความกล้าหาญจะอยู่กับเราเสมอ Win ยิ้ม เขารู้สึกว่าทุกบทเรียนที่ผ่านมา ทุกความกลัวทุกความเจ็บปวด สร้างเขาให้เป็นคนที่เข้มแข็งและรู้คุณค่าของความรัก เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มตก แม่และ Win กลับบ้าน แสงสุดท้ายสะท้อนบนบ้านไม้เก่า อบอุ่นและสวยงาม แม่ยืนมอง Win เราผ่านทุกอย่างมาด้วยกัน Win พยักหน้า หัวใจเต็มไปด้วยความรักและความมั่นคง ทั้งสองนั่งเงียบๆ ฟังเสียงลมพัดและน้ำไหล โลกภายนอกอาจเต็มไปด้วยความลึกลับ แต่ภายในใจของแม่และ Win เต็มไปด้วยความสงบความรักและความผูกพันที่ไม่มีวันแตกสลาย ในเมือง Kalasins เรื่องราวของแม่และ Win กลายเป็นตำนาน สอนให้ทุกคนรู้ว่าความรักและความเสียสละ สามารถเอาชนะความกลัวความชั่วร้ายและทุกอุปสรรคในชีวิต ความรักของแม่เป็นแรงนำทาง และ Win จะเติบโตด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและอบอุ่น แสงจันทร์สาดส่องบนแม่น้ำ แม่และ Win ยืนมองฟ้า รู้ว่าอนาคตเต็มไปด้วยความหวังและความรัก และเรื่องราวของพวกเขา จะถูกเล่าขานต่อไป เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าความรักและความซื่อสัตย์ ในเมือง Kalasins แห่งนี้ ความรักและความเสียสละของแม่ จะคงอยู่ในใจของลูกตลอดไป